Sierra Leone, Liberia, and Guinea, with whom we are working so urgently to control the Ebola outbreak and whose citizens are in our thoughts and prayers today.
เป็นเวลากว่า 20 ปี ที่มนุษย์ได้พบเจอกับโรคภัยที่ร้ายแรงถึงชีวิต และเมื่อไม่นานมานี้ เชื้อไวรัสที่เราเข้าใจว่าหยุดแพร่ระบาดไปแล้วกว่า 20 ปี ได้เกิดระบาดขึ้นอีกครั้ง และทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น มหันตภัยไวรัสร้ายอีโบลา ยังคงกัดกินชีวิตของผู้คนทั่วโลกอย่างต่อเนื่อง แม้ที่ผ่านมา นักวิจัยและแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากทั่วโลก พยายามคิดค้นตัวยาเพื่อสกัดวัคซีน มากำจัดไวรัสร้ายให้หมดไปจากโลกนี้ แต่ขณะเดียวกัน อีโบลาได้ฆ่าชีวิตผู้คนทั่วโลกกว่า 2,000 คน และอาจกล่าวได้ว่า ผู้ใดที่ติดเชื้อไวรัสอีโบลา โอกาสรอดชีวิตแทบจะเป็นศูนย์
As a global resource to help fight this outbreak.
Difficult to produce these particular types of antibody cocktails.
Only a small part of the African continent is currently affected.
เชื้อไวรัสอีโบลาเนี่ยก็เป็นเชื้อโรคชนิดหนึ่ง ซึ่งสามารถติดต่อมาสู่คน แล้วก็ทำให้เกิดโรคที่อาการค่อนข้างรุนแรงนะครับ ตอนต้นเนี่ยเขาพบว่า แหล่งรังโรคที่สำคัญของโรคนี้เนี่ยก็เป็นพวกสัตว์ป่าซึ่งอยู่ในทวีปแอฟริกานะครับ อย่างเช่นพวก ค้างคาวกินผลไม้นะครับ ซึ่งมันสามารถติดต่อเอาโรคมาสู่พวกลิง นะครับ ทั้งลิงชิมแปนซีลิงกอริลลาและคนพื้นเมืองของแอฟริกาเนี่ยเขาจะนิยมล่าสัตว์ป่ามากินกันเอง มันก็เลยทำให้มีการติดต่อมาจากคนสู่คน ในคราวนี้ที่มีการระบาดค่อนข้างมากตั้งแต่ต้นปี 2557 นะครับ ก็พบว่ามันระบาดในหลายประเทศ แล้วก็จะเป็นการระบาดที่ติดต่อจากคนสู่คน ก็เลยทำให้การระบาดนี่ค่อนข้างจะกว้างขวาง สถานการณ์ในประเทศแถบแอฟริกาตะวันตกก็ยังน่าเป็นห่วง โดยเฉพาะประเทศไลบีเรียเซราลีโอนเนี่ยมีตัวเลขผู้ป่วยได้เพิ่มสูงขึ้น ส่วนประเทศอย่างเช่นกินีก็มีผู้ป่วยประปราย ดูเหมือนยังไม่รุนแรงมากนัก แล้วก็ประเทศไนจีเรียที่มีผู้ป่วยเดินทางจากไลบีเรียไปติดที่ประเทศเขา ก็มีผู้ป่วยไม่กี่สิบคนนะครับ ดูเหมือนจะควบคุมสถานการณ์ได้ แต่ยังไงก็ตามโรคนี้ก็ยังเป็นภัยคุกคาม โดยเฉพาะทวีปแอฟริกา องค์การอนามัยโลกร่วมกับหลายประเทศ โดยเฉพาะประเทศไทยที่เป็นประเทศสมาชิกหนึ่งขององค์การอนามัยโลก ก็คงต้องติดตามสถานการณ์เรื่องนี้อย่างเข้มข้น และก็ดำเนินการตามมาตรการต่างๆ ที่องค์การอนามัยโลกแนะนำ
กรมควบคุมโรคในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขมีหน้าที่ในการนำวิชาการและเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในการควบคุมโรคทั้งในประเทศและในส่วนภูมิภาค โดยภารกิจหลักคือการควบคุมโรคและสิ่งที่เป็นภัยต่อสุขภาพ โดยจะดำเนินการทั้งเชิงรับและเชิงรุก ซึ่งร่วมมือกับทั้งภาครัฐและเอกชน นอกจากนี้ทางกรมควบคุมโรคได้ดำเนินการในการควบคุมและป้องกันปัญหาเชื้อไวรัสที่แพร่ระบาดไปทั่วโลกในขณะนี้ นั่นคือเชื้อไวรัสไข้เลือดออกอีโบลา
เชื้อไวรัสอีโบลาเนี่ย ตัวเชื้อมันเนี่ยจะอยู่ในเลือดกับน้ำเหลืองเนี่ยมากที่สุด ในสารคัดหลั่งต่างๆอื่นๆอย่างเช่นน้ำตา น้ำมูกน้ำลายเหงื่อน้ำอสุจิปัสสาวะอุจจาระเนี่ยก็จะมีเชื้อได้แต่จะไม่มากเท่ากับในเลือดและก็ในน้ำเหลืองงั้นการติดต่อที่สำคัญของ โรคติดเชื้อไวรัสอีโบลาก็คือจะติดต่อโดยการสัมผัสเลือดเข้าไปสู่ร่างกายทางบาดแผล นะครับหรือว่าเข้าไปสู่ตาจมูกปากเข้าไปก็จะติดเชื้อได้นะครับ
สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสอีโบลายังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ไม่มีแนวโน้มว่าจะลดลงแต่อย่างใด โดยเฉพาะในภูมิภาคแอฟริกาตะวันตกที่มีความรุนแรงสูงขึ้น นับตั้งแต่เริ่มรายงานพบผู้ป่วยคนแรกเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2557 ล่าสุดพบผู้ป่วยในประเทศกินี ไลบีเรีย เซียราลีโอน รวมถึงไนจีเรีย ซึ่งเจ้าหน้าที่องค์กรสาธารณสุขทั้งในประเทศและต่างประเทศกำลังพยายามกันอย่างเต็มที่ เพื่อหาทางยับยั้งการระบาดของเชื้อมรณะชนิดนี้ แม้ว่าจะมีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อก็ตาม
ประเทศไทยเราองค์การอนามัยโลกแบ่งประเทศที่มีการระบาดเนี่ยออกเป็น3ระดับนะครับระดับแรกคือประเทศที่มีการ ระบาดค่อนข้างมากก็คือ3ประเทศที่มีการติดเชื้อค่อนข้างรุนแรงนะครับส่วนประเทศอื่นๆนะครับก็คือประเทศที่อยู่รอบๆนะครับหรือมีผู้ป่วยที่เข้าไปบ้างนะครับอย่างเช่นเซเนกัลเนี่ยก็ถือเป็นประเทศระดับที่2ส่วนประเทศอื่นๆก็ถือว่าเป็นประเทศที่ยังไม่มีการระบาดแล้วก็มีความเสี่ยงค่อนข้างน้อยนะครับอย่างเช่นประเทศไทย นะครับเรายังไม่มีผู้ป่วยที่สงสัยว่าเป็นโรคติดเชื้อไวรัสอีโบลาแม้แต่รายเดียวขณะนี้เนี่ยทางผู้เชี่ยวชาญและก็หน่วยงานต่างๆรวมทั้งองค์การอนามัยโลกได้ลงไปติดตามสถานการณ์นะครับระดมทั้งทรัพยากรนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญอุปกรณ์ต่างๆลงไปช่วยใน3ประเทศกับ1เมืองในการควบคุมโรค แต่ดูแล้วสถานการณ์ค่อนข้างรุนแรงนะฮะยังไม่มีแนวโน้มที่ไลบีเรียหรือเซราลีโอนเขาจะควบคุมได้ คาดว่าน่าจะมีผู้ติดเชื้อเนี่ยมากกว่า 20,000 คน แล้วก็น่าจะเสียชีวิต 10,000 กว่าคนเป็นอย่างน้อยนะครับและคาดว่าจะต้องใช้เวลาและก็ทรัพยากรอย่างมากในการแก้ไขปัญหา อาจจะต้องใช้เวลานานถึง 6-9 เดือนกว่าที่สถานการณ์ที่แอฟริกาตะวันตกจะสามารถควบคุมได้ครับ
ไวรัสอีโบลากำลังเป็นที่จับตามองของแพทย์ทั่วโลก เนื่องจากมีการรายงานการระบาดหนักในปีนี้ และได้ฆ่าชีวิตผู้ป่วยแอฟริกันไปแล้วหลายพันราย เป็นไวรัสอันตรายที่ติดต่อได้ทั้งคนและสัตว์ อาจทำให้ผู้ติดเชื้อนั้นเสียชีวิต โดยมีอัตราสูงถึง60% ถึง 90%
ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว มันทำให้เราได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง กลุ่มปตท.เชื่อว่า พลังของการตั้งคำถาม จะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์ สร้างนักวิจัยและนวัตกรรมใหม่ ให้ประเทศก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง
ในประเทศไทยยังไม่พบรายงานของผู้ป่วยการติดเชื้ออีโบลา เนื่องจากสภาพแวดล้อมมีความเสี่ยงน้อยในการเกิดโรค แต่อย่างไรก็ตาม สาธารณสุขก็ได้มีการเฝ้าระวัง ตรวจสอบและป้องกัน โดยใช้มาตรการหลัก 3 ประการได้แก่ 1. การเฝ้าระวัง โดยการค้นหาผู้ที่อาจติดเชื้อ ทั้งในคนและสัตว์ 2. การปฏิบัติการชันสูตร เพื่อตรวจสอบว่าติดเชื้ออีโบลาหรือไม่ 3. การให้ความรู้แก่ประชาชน เพื่อสร้างความเข้าใจ และตระหนักถึงปัญหาของการเกิดโรคที่ต้องร่วมมือกันแก้ไข
เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมเนี่ย คนทั่วๆไปโอกาสที่จะไปสัมผัสกับเลือดของผู้ป่วยผู้ติดเชื้อเนี่ยจะมีค่อนข้างน้อย ความเสี่ยงจะค่อนข้างต่ำ กลุ่มเสี่ยงสำคัญเนี่ยจะมีอยู่3กลุ่ม นะครับ กลุ่มแรกก็คือแพทย์กับพยาบาลกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่เขาจะต้องดูแลใกล้ชิดผู้ป่วย เพราะว่าช่วงที่มีโอกาสติดเชื้อมากที่สุดก็คือช่วงที่คนป่วยอาการหนัก อันดับที่2ที่เสี่ยงก็คือญาติพี่น้องที่ดูแลใกล้ชิดตอนที่เขาป่วยหนัก แล้วก็สุดท้ายคือพอเขาป่วยแล้วเนี่ยถ้าการดูแลศพไม่ดีนะครับ โดยเฉพาะบางวัฒนธรรมของแอฟริกาเขาจะมีการ เคารพศพที่ไม่เหมือนบ้านเรา อันนั้นก็จะเสี่ยงต่อการติดเชื้อเช่นเดียวกัน งั้นโดยภาพรวมก็คือคนไทยทั่วๆไปเนี่ยโอกาสเสี่ยงจะน้อยมาก แต่ก็คำแนะนำก็คือว่าอย่าเดินทางไปประเทศที่เป็นเขตติดโรคซึ่งได้แก่กินีไลบีเรียซีราลีโอน และก็เมืองลากอสของไนจีเรีย สำหรับท่านที่เป็นคนไทยจะเดินทางกลับมา ก็โดยคำแนะนำหรือว่าข้อบังคับตามกฎหมายคือถ้าท่านเดินทางมาจากเขตติดโรคเนี่ยท่านจะต้องรายงานตัวต่อเจ้าหน้าที่ที่ด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศทุกด่าน สมมติท่านออกมาจาก ประเทศเขตติดโรคอย่างเช่นไลบีเรียวันที่1กันยาก็บวกไป21วันก็คือวันที่22ถ้าพ้นระยะฟักตัวของโรคก็สบายใจได้ว่าไม่ป่วย
จากภาพที่เห็นไวรัสอีโบลาพบว่ามีลักษณะเหมือนเส้นด้าย อยู่ในกลุ่มของไวรัสฟิโล มีความยาวประมาณ 288 เส้น รูปร่างคล้ายท่อหดตัวต่างกันหลายแบบ เช่นคล้ายตัว U หรือเลข 6 จากลักษณะที่เห็น เป็นไปได้ว่าเกิดจากปฏิกิริยาของการตรวจสอบเชื้อไวรัสทางการแพทย์ เลยอาจทำให้มีภาพเป็นอย่างที่เห็น
ในรายนั้นเนี่ยเป็นผู้หญิงที่เขาไปทำงานที่ไลบีเรียและเขากลับมาประเทศไทยจริงๆแล้วเขาไม่มีอาการไข้เลยนะครับเขาเพียงแต่รู้สึกไม่ค่อยสบาย ฟังดูเหมือนก็จะเป็นหวัดซะมากกว่านะครับแล้วก็ พอได้รับคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่เราที่สนามบินให้เบอร์ติดต่อเธอก็โทรศัพท์มาคุณสุภาพสตรีเธอก็โทรศัพท์มาที่เบอร์ ที่กรมควบคุมโรคได้ให้ไปเราก็จัดเจ้าหน้าที่ไปดูแลพาเข้าไปสังเกตอาการที่โรงพยาบาลซึ่งต่อมาก็พบว่าไม่มีไข้เลยแล้วก็ผลเลือดก็เป็นลบนะครับก็ถือว่าปลอดภัยจริงๆแล้วถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับที่เธอได้ทำตามคำแนะนำแล้วก็รายงานตัวมาที่เจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุข จริงๆแล้วระยะฟักตัวโดยเฉลี่ยเนี่ยจะประมาณ 5-10 วันนะครับเพราะโดยภาพรวมเนี่ยถ้าเกิดพ้น10 วันแล้วจะค่อนข้างสบายใจนะครับน้อยมากที่จะมีอาการถึง21 วันถ้าเราต้องทำงานกับความเสี่ยงเนี่ยและประชาชนยังไม่เข้าใจเนี่ยก็คงจะควบคุมโรคได้ยากอย่างเช่นประเทศไลบีเรีย ประชาชนของเขาเนี่ยไม่ร่วมมือในการดูแลรักษาผู้ป่วยอย่างที่เคยได้ยินข่าวนะครับแม้แต่โรงพยาบาลชาวบ้านยังไปปล้น แม้แต่คนป่วยที่เสียชีวิตก็ยังไปแย่งเสื้อผ้าแย่งของใช้เอาไปอย่างนี้มันจะทำให้เราควบคุมสถานการณ์ควบคุมโรคไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นความร่วมมือของประชาชนมีความสำคัญนะครับก็ย้ำอีกครั้งนะครับว่าโรคติดเชื้อไวรัสอีโบลาเนี่ยไม่ใช่โรคที่ติดต่อได้ง่ายก็คงไม่ต้องกังวลจนเกินไปนะครับ
การระบาดของเชื้อไวรัสอีโบลาในครั้งนี้ ถือเป็นวิกฤตของมนุษย์ ซึ่งทางคณะแพทย์ทั่วโลกต้องร่วมมือกันแก้ไขและควบคุม ดังนั้นในแต่ละประเทศจึงได้มีการตรวจสอบผู้ที่เดินทางมาจากประเทศกลุ่มเสี่ยงอย่างเข้มงวด โดยหากพบข้อผิดสังเกตจะดำเนินการเฝ้าระวังในทันที เพื่อความปลอดภัยของประชาชน
ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว มันทำให้เราได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง กลุ่มปตท.เชื่อว่าพลังของการตั้งคำถามจะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์สร้างนักวิจัยและนวัตกรรมใหม่ให้ประเทศก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง
คณะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคติดต่อในสหรัฐอเมริกากำลังเกิดความวิตกกังวลอย่างยิ่งว่าเชื้อไวรัสอีโบลาอาจมีภาวะการกลายพันธุ์และสามารถติดต่อได้ในระบบทางเดินหายใจจากคนสู่คนผ่านการไอหรือจามขณะที่ปัจจุบันการติดเชื้ออีโบลาเกิดจากการสัมผัสร่างกายของผู้ป่วยโดยตรงเท่านั้น
มาตรการการเฝ้าระวังเนี่ยเราดำเนินการอยู่3ขั้นตอน ขั้นตอนแรกก็คือที่สนามบินท่าเรือและก็ด่านพรมแดนอย่างที่ได้นำเรียนนะครับคนที่มาจากเขตติดโรคตามกฎหมายเนี่ยตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเขาจะไม่ให้เข้าประเทศเขาจะมาพบเจ้าหน้าที่ที่ด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศเพื่อตรวจสอบก่อนว่าไม่สบายไหมถ้าพบว่าไม่สบายเราก็จะส่งไปโรงพยาบาลทันทีนะครับอันที่หนึ่งก็คือการเฝ้าระวังที่ด่านทั้งบกเรืออากาศมาตรการที่2ก็คือการเฝ้าระวังที่โรงพยาบาลกับสถานพยาบาลนะครับตอนนี้ได้ให้ความรู้กับทางคุณหมอทุกท่านแล้วนะครับถ้าเกิดพบผู้ป่วยผู้สงสัยที่มาจากเขตติดโรคใน 21 วันแล้วมีอาการไม่สบายจะต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ของกรมควบคุมโรคทันทีเพื่อลงไปสอบสวนโรคอันนี้เป็นมาตรการที่2มาตรการที่3ก็คือการเฝ้าระวังในชุมชนนะครับซึ่งประชาชนทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วมได้นะครับแต่เราจะเน้นย้ำชุมชนที่มีประชาชนกลุ่มเสี่ยงไปอยู่เยอะๆ 2-3 แห่งนะครับโดยจัดอสม.ที่เป็นคนต่างด้าวคือคนในท้องถิ่นเขานั่นแหละที่พูดภาษาเดียวกันเข้าใจสื่อสารกันง่ายว่าถ้าเกิดมีผู้ป่วยที่เข้ามาสงสัยก็ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อลงไปดำเนินการสอบสวนโรคอันนั้นคือมาตรการในการเฝ้าระวังอันที่1มาตรการที่2คือการรักษาในโรงพยาบาลนะครับเราต้องแน่ใจว่าบุคลากรจะไม่ติดเชื้อและโรคนี้จะไม่แพร่กระจายออกไปนะครับเพราะฉะนั้นผู้ป่วยทุกคนที่แม้กระทั่งสงสัยเราก็จะให้อยู่ในห้องแยกโรค และบุคลากรทุกระดับที่เข้าไปดูแลจะต้องใส่เครื่องป้องกันอย่างเพียงพอและมีประสิทธิภาพนะครับอันนั้นคือมาตรการที่เราทำ2มาตรการควบคู่กันไปครับผม
การวินิจฉัยโรคทำได้โดยตรวจอีลิซ่าโดยใช้น้ำยาตรวจหาแอนติบอดีเนื่องจากโรคนี้มีอันตรายต่อมนุษย์สูง การตรวจและศึกษาทางห้องปฏิบัติการจะกระทำได้ต่อเมื่อมีห้องปฏิบัติการนิรภัยระดับ 4 เท่านั้น ซึ่งเป็นห้องที่มีการดูแลรักษาความปลอดภัยอย่างเคร่งครัดและรัดกุม
ในประเทศไทยเนี่ยเราสามารถตรวจโรคติดเชื้อไวรัสอีโบลาได้หลายแห่งนะครับแต่ที่เราใช้หลักๆก็จะมีอยู่2แห่ง แห่งแรกก็คือกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุข อีกแห่งหนึ่งก็จะเป็นที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับในกรณีที่มีเคสจะต้องสอบสวนเราก็จะส่งไปตรวจทั้ง2แห่งคู่กันนะครับเพื่อให้แน่ใจว่าไม่เป็นโรคติดเชื้อไวรัสอีโบลาครับเราตรวจในหลายวิธีและก็หลายห้องปฏิบัติการเพื่อให้แน่ใจว่าผลตรวจจะได้มีความแม่นยำมากที่สุดครับ
เมื่อไม่นานมานี้ คณะแพทย์โรงพยาบาลศิริราชได้ทำการผลิตแอนติบอดีจากเม็ดเลือดขาวของคนไทย ซึ่งมีขนาดเล็กกว่าแอนติบอดีหรือยาซีแมปที่ใช้ในสหรัฐอเมริกาถึง 5 เท่า ทำให้มีประสิทธิภาพอย่างชัดเจน สามารถนำไปประยุกต์ใช้เพื่อรักษาไข้เลือดออกอีโบลาได้ ทั้งนี้องค์การอนามัยโลกหรือ WHO ได้ขอนำแอนติบอดีที่ทางคณะแพทย์ศิริราชได้สร้างขึ้น ไปพิสูจน์ที่ห้องปฏิบัติการนิรภัยระดับ 4 ในสหรัฐอเมริกา และหากผลทดสอบปรากฏออกมาว่าแอนติบอดีดังกล่าวมีประสิทธิภาพดี ก็จะมีการนำไปพัฒนาต่อเพื่อรักษาเชื้อไวรัสอีโบลาในมนุษย์ต่อไป
จริงๆวัคซีนไม่ได้ผลิตง่ายหรอกเนาะไอ้ว่าทดลองเนี่ยบางทีเป็น10 ปียังไม่มีเลยโอ้ยตัวอย่างอย่างโรคเอดส์เนี่ย เจอมา30 กว่าปีแล้วยังวัคซีนยังไม่ไปถึงไหนเลยนะแต่โดยทั่วไปเนี่ยจริงๆแล้วการควบคุมโรควัคซีนเป็นแค่ปัจจัยเดียวเท่านั้นเนาะปัจจัยอื่นก็คือหนึ่งเราต้องรู้ว่าโรคมันเป็นอะไรติดต่อทางไหนใครเป็นกลุ่มเสี่ยง ถ้าเรารู้ว่ามันติดต่ออยู่ทางนู้นเราก็อย่าไปนะที่หนึ่งอันที่สองรู้ว่ามันติดทางเลือดเราก็อย่าไปจับเลือดหรือถ้าจำเป็นต้องจับเป็นหมอเป็นพยาบาลก็ใส่ถุงมือเครื่องป้องกันอันนั้นก็ไม่ติดอย่างนี้เป็นต้นนะครับ โรคติดเชื้อไวรัสอีโบลาเนี่ยไม่ใช่โรคที่ติดต่อได้ง่ายไม่ติดต่อทางหายใจไม่ติดต่อทางอาหารที่ท่านรับประทานตามปกติไม่ติดต่อทางน้ำดื่มเดินไปเดินมาไม่ติดต่อแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นประชาชนชาวไทยทั่วๆไปมีความเสี่ยง ต่ำมากนะครับสำหรับท่านที่จำเป็นจะต้องไปเขตติดโรคไม่ว่าจะเป็นนิกินีไลบีเรียเซราลีโอนหรือเมืองลากอสไนจีเรียก็อย่าไปสัมผัสคลุกคลีกับคนป่วยนะครับแล้วก็ปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในประเทศนั้นๆอย่างเคร่งครัดรวมทั้งแจ้งเจ้าหน้าที่สถานทูตไทยเพื่อจะได้ให้การดูแลช่วยเหลือเพื่อกรณีฉุกเฉินขึ้นมานะครับส่วนประชาชนที่อยู่ในเมืองไทยความเสี่ยงต่ำมากนะครับก็ขอให้ท่านสนับสนุนคุณหมอคุณพยาบาลที่เราจะต้องดูแลคนไข้ซึ่งมีความเสี่ยงสูงนะครับให้สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ความร่วมมือของประชาชนมีความสำคัญในการป้องกันโรคระบาดที่สำคัญของประเทศครับ
ประชาชนควรเรียนรู้เรื่องการรักษาสุขอนามัยและป้องกันอย่างถูกต้องพร้อมทั้งติดตามข่าวสารเกี่ยวกับโรคภัยเพื่อเตรียมพร้อมรับมือหรือสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 1422 เพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง